สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ได้ติดตามช่องสกรตำบลบางเตยนะคะ หรือสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ แต่ก็ได้รับลิงก์นี้ไปดูเป็นครั้งแรกก็รบกวนให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการออกแบบ โลโก้ปุ่มไอคอนนะคะ เมนูที่เป็นลักษณะวงกลมแล้วเอาไปใช้งานได้ในรูปแบบที่ print out ออกมาทำเป็นสติกเกอร์ หรือทำเป็นตัวไฟล์นะคะที่เอาไป แปะไว้ในเว็บไซต์นะคะ หรือเป็นตัวที่เอาไปตกแต่งในเว็บไซต์ของตัวเองได้นะคะ แบบง่ายๆ วันนี้เรามาสอนพื้นฐานของการออกแบบ ไอคอนหรือปุ่มนะคะ หรือโลโก้รูป ทรงกลมก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ เข้ามาที่หน้า Google นะคะ เบราว์เซอร์แนะนำนะคะแนะนำว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำการเพิ่มทางลัดให้กับ Canva นะคะ ก็สามารถเพิ่มทางลัดได้จากปุ่มที่มีฟังก์ชันของเบราว์เซอร์ของ Google เขาให้ใช้หน้าต่างนี้สามารถเพิ่มทางลัดได้โดยการกดบวก1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วตั้งชื่อค่ะว่าเราต้องการให้ชื่อเว็บไซต์ที่เราจะใช้ให้เขาชื่ออะไร ชื่อ Canva นะคะ ส่วนเว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ค่ะ ถ้าจำได้คีย์เข้าไปได้เลย ถ้าจำไม่ได้ก็ไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ แล้วทำการ Copy URL มาแล้วก็เอามาวางได้เลย อย่างนี้คือเนื่องจาก Canva เขา ง่ายก็เลยจำได้เลยพิมพ์นะคะ www.canva.com ค่ะ เสร็จสิ้น กดเสร็จสิ้นปุ๊บเราจะได้โลโก้ แล้วก็เว็บไซต์ที่เป็นช่องทางหลักให้เราเข้าไปเป็นทางลัดได้นะคะ ก็คือกด1ครั้ง แล้วก็จะนำเข้าสู่หน้าแรกของ Canva พร้อมที่จะเริ่มงานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการสร้างดีไซน์งานของเราค่ะ ว่าจะสร้างยังไงนะคะ การสร้างดีไซน์ใหม่นะคะของ Canva สร้างได้2วิธีค่ะ วิธีที่1นะคะ ก็คือวิธีที่เราสามารถเอาแบบของดีไซเนอร์ท่านอื่น หรือว่าต้นแบบอื่นนะคะ ที่มีอยู่ให้บริการอยู่บน Canva เนี่ยนำมาใช้แล้วก็ปรับนะคะ ให้เป็นรูปแบบของเรา แต่อันนั้นคือเป็นฐานของผู้ใช้งานอื่นที่เขาทำไว้แล้วนะคะ อย่างเช่นอย่างนี้ งานครูนุ่นนะคะ ก็จะมีการออกแบบไว้ งานพวกนี้มันก็จะถูกบรรจุอยู่บน Canva ซึ่งสามารถ ผู้อื่นที่เข้ามาดูเนี่ยสามารถดึงงานเอาไปใช้ได้ ถ้าเราอนุญาตแล้วก็เอาไปโพสต์ไว้บน Canva เนี่ยคือการเผยแพร่ข้อมูลที่นำไปใช้เป็นต้นแบบได้ ส่วนแบบที่2ค่ะ อันนี้คือเราต้องการสร้างเองเลย เรามีดีไซน์ของเราเอง มีขนาดของเราเอง แล้วก็รูปแบบที่เราต้องการนะคะ ส่วน EP เนี้ยจะแนะนำให้สร้างด้วยตนเองแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเริ่มจากขั้นตอนไหนนะคะ ก็ไปที่สร้างดีไซน์ค่ะ มุมบนด้านขวานะคะ มีปุ่มคำว่าสร้างดีไซน์ กด1ครั้ง จะสังเกตว่าเขาจะมีแนะนำในต้นแบบต่างๆนะคะ ในการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Presentation วิดีโอ Infographic Poster นะคะ ใบงาน แผนการสอน สังเกตว่างานทั้งหมดเนี่ย จะเป็นในส่วนของการศึกษาทั้งหมดเลยนะคะ ก็สามารถดึงไปใช้งานได้นะคะ แต่วันนี้จะมาสอนในส่วนของการกำหนดขนาดด้วยตนเองค่ะ ก็มาที่ปุ่มด้านล่างนะคะ ที่เขียนว่าเริ่มการสร้างสรรค์งานจากสื่อของคุณนี่สามารถทำได้2วิธีนะคะ กำหนดเองก็ได้ หรือว่าจะ import ไฟล์เข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่านำเข้าไฟล์นั่นเอง เราเลือกตรงปุ่มนี้ค่ะ ขนาดที่กำหนดเอง ขนาดที่กำหนดเองมีล่าสุด อันนี้เลยเรามีประวัตินะคะ ว่าเราเคยดีไซน์ขนาดไหนมา แต่แนะนำใน EP นี้ค่ะ ให้เป็นพิกเซลที่เท่ากัน ก็คือ 300 ก็แล้วกันนะ 300 ความกว้าง ความยาวเป็น 300 นะคะ เป็นพิกเซลเนาะ ในนี้มีให้เลือกมีนิ้ว มีมิลลิเมตร มีเซน แล้วก็พิกเซล ก็เลือกพิกเซลนะคะ หลังจากนั้นกดดีไซน์ค่ะ เรียบร้อย อันนี้คือขั้นตอนแรกของการตั้งขนาดกระดาษหรือตั้งขนาดงานของเรา สามารถตั้งชื่อได้ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มเมนู ตั้งชื่อไว้นะคะ เพราะว่าชื่อกับไฟล์จะได้หาง่ายเวลาเราหาใน Canva ของเราเนี่ย เขาก็จะขึ้นเป็นชื่อนี้นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าเราจะนำรูปทรงไหนมาทำปุ่มนะคะ แล้วก็จะมีการใส่สีใส่โลโก้ไอคอน หรือว่าตกแต่งยังไงให้มันมีความสวยงามค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะต้องเลือกรูปทรงนะคะ หรือแบบปุ่มนะคะ ลักษณะปุ่มของเรา หรือว่าลักษณะไอคอนของเราที่เราต้องการค่ะ ใน EP นี้เราจะสอนเป็นวงกลมนะคะ ก็มาที่องค์ประกอบค่ะ พอคลิกองค์ประกอบแล้วเนี่ย เขาก็จะขึ้นองค์ประกอบให้เลือกรูปแบบเห็นเยอะแยะเลย มีภาพถ่ายวิดีโอเสียง สติกเกอร์นู่นนี่นั่น เพราะว่าเขาเป็นเรื่องของการองค์ประกอบในการออกแบบชิ้นงานทั้งหมดนะคะ เราก็หาคำว่ารูปทรงนี่ หาคำว่ารูปทรงให้เจอ แล้วก็ไปที่ดูทั้งหมดค่ะ พอดูทั้งหมดเสร็จจะมีทั้งรูปแบบเส้น แล้วก็รูปแบบทรง รูปภาพต่างๆ ลักษณะต่างๆนะคะ สามารถเลือกหยิบไปใช้งานได้ สำหรับ EP นี้เราเลือกเป็นวงกลมนะคะ พอคลิก1ครั้งนะคะ วงกลมจะมาปรากฏอยู่บนกลางแผ่นงานของเรานะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ตามความต้องการโดยการคลิกที่รูปตัวไอคอน1ครั้ง เขาจะขึ้น สีให้แล้วก็ขึ้นเรื่องของการขยายนะคะ ตรงนี้หรือเรื่องของการปรับมาตราส่วนต่างๆของขนาดภาพให้นะคะ ทีนี้สังเกตค่ะด้านบนเมนูนะคะเขาก็จะมีสีนะคะ ซึ่งสีเนี่ยจะตรงกัน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนค่ะ สีมี2แบบนะคะ แบบแรกก็คือแบบที่เป็นสีเดียว พื้นสีสีเดียวเลย เห็นไหมคะ สีม่วง สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเขียว อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าตอนนี้ ใครที่ต้องการเพิ่มมากกว่า1สีได้ไหม ได้ค่ะ เพราะตอนนี้ Canva เขามีในส่วนของ Gradient ให้นะคะ ก็คือเป็นการผสมของ2เฉดสีนะคะ ลองเล่นดู แต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนสีอื่นที่เป็นผสมสีแต่ไม่ใช่สีที่ Canva กำหนดทำได้ไหม ทำได้ค่ะ ก็เมื่อเลือกสี2เฉดที่เราต้องการเลือกเมนูไหนก็ได้นะคะ เลือกปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ด้านบนจะเห็นตรงสีเอกสารนะคะ ปุ่มนี้มีเครื่องหมายบวกนะคะ เราก็คลิกเข้าไปคือเพิ่มสีใหม่ จะสังเกตว่าชิ้นงานของเรานะคะ จากเดิมจะเป็นสีฟ้ากับสีชมพู ต้องการจะเปลี่ยนสีไหนก็มาตรงเมนูที่เขียนว่าเพิ่มสี gradient ใหม่ค่ะ คลิก1ครั้งนะคะ แล้วก็เลือกเลยค่ะ เราต้องการเปลี่ยนสีฟ้า เปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ย เราก็เลือกเฉดที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็อยากที่จะ เพิ่มอีกก็สามารถกดเพิ่มอีกได้เยอะๆ ได้ตามความต้องการเลยทีเดียวได้3สี 4สีได้ แต่ว่าถ้าสีเยอะไปมันก็จะดูหลากหลายไปดูโลโก้หรือปุ่มของเราเนี่ย มันจะเด่นกว่าตัวที่เราต้องการจะตกแต่งด้านบนนะคะ เราก็ทำการลบออกได้นะคะ มีการลบออกได้สีที่เราเพิ่มมา แต่เราต้องการเปลี่ยนใน2สีนี้เราก็คลิกที่ตัวสีค่ะ จากสีฟ้าเราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู แล้วจากสีชมพูเราจะเปลี่ยนเป็นสีออกเขียวๆม่วงๆ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนสไตล์ค่ะ มันจะมีการหักเหของแสงแบบ5แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากด้านข้าง ด้านบนนะคะ มุมทแยง สีจากตรงกลาง แล้วก็สีจากด้านมุมด้านข้างอะไรนะคะ เป็นต้นก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ สำหรับวิดีโอสาธิตคลิปนี้ก็จะเลือกเป็นสไตล์แรกนะคะ ส่วนเรื่องของขนาดค่ะ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะ เมื่อเราคลิกที่ภาพ1ครั้งหรือคลิกที่ชิ้นงานของเราไอคอนเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ แล้วก็จะขึ้นปุ่มลักษณะ2สัญลักษณ์ สัญลักษณ์แรกก็คือวงกลมนะคะ มี4มุม เวลาเราเอาเมาส์ไปคลิก1แล้วเราดึงภาพ ภาพมันจะได้อัตราส่วนจาก ขยายทั้งกว้างและสูงเท่ากัน สังเกต ขนาดนะคะ กว้าง 177 สูง 177 เห็นไหมพอเราดึงมากขึ้นก็กว้างสูงจะเท่ากันภาพจะไม่เสียสมดุลนะคะ แต่ถ้าเราไป เป็นสัญลักษณ์รูปขีดเนี่ย เราดึงปุ๊บแสดงว่าด้านความกว้างคงเดิมแต่สูงเนี่ยเปลี่ยน ก็อันนี้คือแล้วแต่ความต้องการของผู้ออกแบบ แต่ถ้าทำแบบนี้จะทำให้ภาพมันเวลาเราขยายเนี่ยมันจะดูไม่สมดุลนะคะ หรือจะทำด้านข้างก็จะกลายเป็นว่าความสูงเนี่ยคงที่แต่ความกว้างเปลี่ยนเห็นไหมคะ มันก็จะ ไม่สวยเวลาเราจะขยับ หรือเราต้องการได้มาตราส่วนที่คงที่ก็ควรที่จะ ขยายหรือย่อจากจุดที่เป็นวงกลม จะดึงด้านไหนก็ได้ค่ะ เท่ากันหมด นะคะ อ่ะทีนี้จัดให้พอดี สังเกตว่าเวลาเราดึงภาพออกไปมันจะมีกรอบสีม่วงเล็กๆเส้นเล็กๆซ้อนอยู่ค่ะ อันนี้เป็นตัวช่วยของ Canva เขาจะมาบอกเราว่าภาพที่เราดึงเนี่ยอยู่ เอียงไปไหมตรงหรือยังหรือว่าได้มาตราส่วนเท่าไหร่ ถ้าเราขยับแล้วเนี่ยเราอยู่ในกรอบเส้นสีน้ำเงินของเขาอย่างนี้นะคะ แสดงว่าภาพเราอยู่ใน จุดศูนย์กลางของแผ่นงานและ แต่แนวความสูงได้แล้วนะคะ ทางมุมตรง แต่ด้านแนวนอนยังไม่ได้ ขยับปุ๊บ ถ้าทันทีที่เขาขึ้นสี่เหลี่ยม ตัดกันนะคะ เป็นแนวตรงแนวตั้งกับแนวนอนตัดกันแบบนี้ แสดงว่าภาพของเราเนี่ยได้ สมดุลและได้มาตราส่วนอยู่ตรงกลางของแผ่นงานพอดีก็ปล่อย ค่ะ นี่อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นการปรับภาพ องค์เรื่องขององค์ประกอบสีนะคะ แล้วก็ขนาดของตัวโลโก้ไอคอนของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่จะเพิ่มสีสันความสวยงามหรือว่าเพิ่มข้อความเข้าไปในตัวไอคอนของเราทำยังไง เดี๋ยวมาเจอกันในขั้นตอนต่อไป